แม้ดูจากรูปลักษณ์เผินๆ Zod จะเป็นตัวละครที่ดูตลก เพราะเหมือนจะเอารถถีบของเด็กเล็ก มาผสมกับไดโนเสาร์แบบกากๆ แต่หน้าตานี่แอบเหมือนไอ้เข้ แต่มันก็คืออาวุธลับสุดอันตรายของฝ่ายเรเนเกต ที่เพียงแค่เสียงคำรามของมัน ก็เป็นสัญญาณบ่งบอกให้ฝ่ายการเดียนต้องรีบเผ่นกันอย่างไวด้วยขนาดอันมหึมา อำนาจการยิงของอาวุธที่รุนแรง บวกกับความดุร้ายราวกับสัตว์ป่าอันโหดเหี้ยมของมัน ก็ทำให้ฝ่ายการเดียนต้องกุมขมับ ในขณะที่พวกเรเนเกตต้องโห่ร้องด้วยความยินดีในชัยชนะได้สบายๆ แม้ว่าตัวละครนี้จะถูกวางบทให้สำคัญ และมีบทบาทอยู่หลายตอนในการ์ตูนโทรทัศน์ แต่มันก็ไม่สามารถขายได้อย่างที่ควร เพราะถึงจะเป็นของเล่นขนาดใหญ่ แต่ Zod กลับไม่มีลูกเล่นในการแปลงร่าง หรือประกอบร่างเหมือน Go-Bots ตัวอื่นๆ จะมีก็เพียงกลไกวิ่งได้ด้วยมอเตอร์จากถ่านไฟฉายเท่านั้น ทำให้นอกจากจะมีรูปร่างตลกแล้ว มันก็ไม่ต่างอะไรกับลิเกหลงโรงที่ไม่เข้าพวกกับตัวละครอื่นในซีรีส์ จึงไม่ต้องแปลกใจว่า แม้มันจะออกมาขายตั้งแต่ของเล่น wave แรก แต่มันก็เป็นสินค้าค้างสต็อกที่อยู่ยาวจวบจนจบซีรีส์ไปแล้วก็ตาม กระนั้นก็อาจจะยังพอมีหวังอยู่ เพราะมันก็ได้ไปปรากฏตัวอยู่ในจักรวาล Transformers อยู่ในหลาย ๆ ครั้ง ตั้งแต่สาย As Vector Prime หรือ comic ของ Fun Publication ซึ่งในอนาคตถ้าจับมาปัดฝุ่นไอเดีย และออกแบบใหม่ให้ดูดีมีลูกเล่นมากขึ้นกว่ารถถีบของเด็กเล็ก หรือเอาง่ายๆก็คือเป็นตัว repaint retool จากตัวละครอื่นใน Transformers ก็น่าจะพอเอามาขายได้อยู่ ส่วนประวัติข้อมูลเต็ม ก็รอติดตามได้ในคลิปลับเฉพาะ member ในอนาคตนะครับผม